ควรเลี้ยงไก่ระยะไหนดี เลือกให้เหมาะกับตัวเรานะคะ สวัสดีค่ะ เกษตร MadeMyDream Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่าควรเลี้ยงไก่ระยะไหนดีนะคะ ซึ่งควรเลือกให้เหมาะสมกับตัวเราด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เล้าไก่โรดไอแลนด์เรดนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ลงไก่ได้เกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ เป็นไก่แม่พันธุ์นะคะ ตัวนี้นะคะมีตัวเมียแปดตัวแล้วก็ตัวผู้นะคะมีสองตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ส่วนไฮบริดทางฝั่งนู้นนะคะ ที่จุนเลี้ยงไว้ก็ เลี้ยงไว้แบบนั้นแหละต่อไปนะคะ อ่าวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะคะว่า เลี้ยงไก่ระยะไหนดีนะคะ ซึ่งต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวเราด้วยนะคะ ในการลงไก่นะคะ ก็ เดี๋ยวจุนจะพูดถึง สามระยะนะคะ มีระยะ ลูกเจี๊ยบไม่เกินเจ็ดวันนะคะ แล้วก็มีระยะที่สองอันที่สองก็คือ หกเดือน เอ้ยไม่ใช่หกเดือนหกสัปดาห์นะคะหกสัปดาห์ถึงสองเดือนนะคะ แล้วก็ ข้อสามก็คือเป็น ไก่สาวนะคะ โอ้โห โอเค จัดไป อ่ะ ตัดภาพไปที่อื่นนะคะ ก็ อ่ะเราจะพูดถึง สามข้อนะคะ แล้วก็ ข้อดีข้อเสียนะคะ แต่ละระยะว่ามีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ อ่าเรามาดูที่ข้อแรกนะคะ ก็คือการเลี้ยงไก่ในระยะไก่เจี๊ยบนะคะ ซึ่งอายุน้อยกว่าเจ็ดวันเนี่ยนะคะสำหรับระยะนี้เนี่ยนะคะ จูนไม่ได้เลี้ยงไก่ไข่ในระยะลูกเจี๊ยบนะคะ แต่จูนเนี่ยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่สามสายพันธุ์นะคะ ซึ่งลงระยะลูกเจี๊ยบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนไก่ไข่ที่จูนเลี้ยงเนี่ยนะคะ ก็คือลงเป็นไก่ไฮบริดนะคะ ซึ่งเป็นไก่ไข่สาวนะคะ ส่วนโรดไอซ์แลนด์เรดตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ อ่าเรามาดูไก่ระยะลูกเจี๊ยบนะคะ หรืออายุน้อยกว่าเจ็ดวัน ตั้งแต่ระยะฟักวันแรกถึงไม่เกินเจ็ดวันนะคะ ไก่ที่เป็นลูกเจี๊ยบเนี่ย ข้อดีของมันก็คือ ต้นทุนน้อยนะคะ ใช้ต้นทุนน้อย ราคาถูกนะคะ ตัวนี้แต่ข้อเสียของมันก็คือหนึ่งแหละ เราต้องมีเวลาให้กับมันพอสมควรนะคะ เพราะว่าไก่ยังไม่แข็งแรง การดูแลก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ต้องทำวัคซีนแล้วก็ มันมีความเสี่ยงในเรื่องของอัตราการตายที่ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าไก่ยังไม่แข็งแรงนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าเรื่องของการประหยัดต้นทุนเนี่ยใช่นะคะ ประหยัดต้นทุนจริงๆ แต่ต้องมีเวลาใส่ใจแล้วก็เสี่ยงที่ลูกไก่เนี่ยจะตายได้นะคะ ในช่วง ไก่เจี๊ยบนะคะ เพราะว่าไก่สามสายที่จูนเลี้ยงเป็นไก่เจี๊ยบเองเนี่ยนะคะ ก็ได้รับความเสี่ยงคือไก่ตายไปสามสิบตัวเช่นกันนะคะ อันนี้เราพูด จูนเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ความเป็นจริงที่จูนได้เจอได้สัมผัสเลยนะคะ ก็คือ มันมีปัญหาหมดทุกรุ่นล่ะค่ะ มันไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาแต่อยู่ที่ว่า คนที่เขาจัดทำ YouTube เนี่ยเขาจะมาเล่าสู่กันฟังหรือเปล่า เขาจะมาแชร์กันหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ อันนี้จูนเล่าทั้งปัญหาทั้งข้อดีข้อเสียของจูนที่จูนเจอเนี่ยนะคะ แชร์ให้หมดแล้วนะคะ อันนี้คือไก่เจี๊ยบนะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่าอันต่อมาที่ เลี้ยงนะคะก็คือ เป็นไก่ที่วัยรุ่นมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นอายุหกสัปดาห์ถึงสองเดือนนะคะ ตัวนี้เนี่ย ต้นทุนก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะคะ แต่อาจจะสูงกว่าไก่เจี๊ยบนิดนึงนะคะ สูงกว่าไก่เจี๊ยบนิดนึง แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ข้อดีก็คือ ประหยัดต้นทุนนะคะ ต้นทุนน้อย แต่อาจจะสูงกว่าไก่เจี๊ยบนิดนึง แล้วก็ในเรื่องของการดูแลนะคะ ก็ อาจจะต้องมีเวลาใส่ใจ แต่ว่าไม่ถึงขั้นเท่าไก่เจี๊ยบนะคะ ก็ต้องในเรื่องของการทำวัคซีนพวกนี้นะคะ เรื่องของอาหารก็อาจจะใช้อาหารที่ ไม่จำเป็นต้องมีคุณภาพมากเท่าไก่เจี๊ยบนะคะ เพราะว่าไก่ระยะหกสัปดาห์ขึ้นเนี่ยจะเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็ให้เป็นอาหารธรรมดาที่ไม่ได้มีโปรตีนอะไรสูงมากตัวนี้ได้นะคะ ก็ประหยัดต้นทุนนะคะ ตัวนี้แนะนำมากที่สุดเลยนะคะ ที่จะแนะนำมากที่สุดเลยคือ ไก่วัยรุ่นนะคะ อายุหกสัปดาห์ตรงนี้นะคะ มือใหม่ที่ ยังรับความเสี่ยงในเรื่องของการตายไม่ได้ ต้นทุนน้อยนะคะ ตรงนี้แนะนำว่าเป็นไก่ช่วงอายุหกสัปดาห์ถึงสองเดือนเนี่ยจะดีกว่านะคะ เพราะว่าลดการตายได้ด้วย แล้วก็ต้นทุนเนี่ยไม่ได้สูงมาก อาหารสามารถใช้อาหารแบบทั่วไปได้ เพราะว่าไก่มีความแข็งแรงแล้วนะคะ แล้วก็ข้อที่สามเลยนะคะก็คือ ไก่สาวนะคะ สำหรับไก่สาวตัวนี้เนี่ยนะคะ ข้อดีของมันก็คือ มาถึงปุ๊บอ่ะมันอาจจะพร้อมผลิตไข่ให้ผลผลิตเลี้ยงต่ออีกแค่สักระยะนะคะ ไก่ก็คือพร้อมที่จะให้ไข่แล้วนะคะ แต่ข้อเสียของมันเลยนะคะ ที่จูนเจอมาเองเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งนี่แหละต้นทุนค่อนข้างสูงนะคะ ไก่สาวพร้อมไข่เนี่ยต้นทุนสูงนะคะ ตัวหนึ่งสองร้อยบาท อันนี้เป็นพันธุ์ไฮบริดนะคะ ตัวหนึ่งสองร้อยบาท ปัจจุบันนี้ ขึ้นราคาแล้วนะคะสองร้อยสิบบาทนะคะ อันนี้พันธุ์ไฮบริดนะคะที่ที่เลี้ยง นะคะ ก็คือข้อเสียเนี่ยต้นทุนสูง แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือ มันเราไม่ได้เห็นพัฒนาการของไก่ตั้งแต่แรกนะคะ มันก็อาจจะ เสี่ยงในเรื่องที่เราไม่รู้ประวัติ background ของไก่มาก่อน ว่าไก่เป็นยังไงนะคะอ่าข้อดีมันอีกอันนึงคือไก่สาวข้อดีอีกอันนึงคือไม่ต้องทำวัคซีนนะคะ เพราะว่าฟาร์มเขาทำวัคซีนมาเรียบร้อยแล้ว นะคะ เราซื้อมาเนี่ยเราเลี้ยงไปตลอดได้เลยจนถึงปลดระวางนะคะ ถ้าไก่ไม่สบายก็ให้เป็นยาวิตามินพวกนี้นะคะ แล้วแต่อาการแล้วแต่โรคไปนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็อย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ประวัติไก่มาก่อน เราไม่รู้ background ซึ่งไก่ได้รับวัคซีนครบจริงหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ มันอาจจะ lost ไป เราก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ต้นทุนสูงนะคะ ซึ่งตัว ไฮบริดรุ่นสองจูนเนี่ยเจอปัญหาก็คือผลผลิตไข่ไม่ดีที่จูนอธิบายไปในคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะ ผลผลิตไข่ไม่ดี ซึ่งตัวนี้แหละ มันก็เป็นความเสี่ยงที่เราไม่รู้ประวัติไก่มาก่อนนะคะ เนาะตรงนี้นะคะก็เลยได้มีที่มาที่ไปเลี้ยงลงไก่โรดไอซ์แลนด์เรดตัวนี้ในการเพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ซึ่งแต่ละ ระยะที่เราจะลงไก่นะคะ ก็คือคุณผู้ชมเนี่ยสะดวกแบบไหนเรามีเวลาที่จะเลี้ยงแบบไหนเราควรเลือกแบบที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ไม่ใช่เอ๊ะจุนบอกว่าเลี้ยงแบบไก่เจี๊ยบมันถูกดี มันประหยัดต้นทุนน้อยอ่ะเราเลี้ยงแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องดูด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยมีเวลาที่จะดูแล มีเวลาใส่ใจ มีเวลาทำวัคซีนไก่หรือเปล่านะคะ อย่างไฮบริดไก่ไข่สาวเนี่ย จูนไม่มีเวลาที่จะดูในเรื่องของพัฒนาการทำวัคซีนแต่ละช่วงวัย นะคะ ในช่วงเวลานั้นที่จูนเลี้ยงนะคะ จูนก็เลยลงเป็นไก่ไข่สาวพร้อมไข่เลย นะคะ ตัวละสองร้อยกว่าบาทไม่ต้องทำวัคซีนลงมาเลยนะคะ แล้วก็เจอปัญหาคือ ไก่ได้ไก่ที่มันไม่ค่อยดีอะค่ะ มันไม่ค่อยโอเค ให้ไข่น้อยนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นความเสี่ยงที่จูนพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ ที่แนะนำนะคะก็คือเป็นในช่วงหกสัปดาห์นี่แหละ น่าจะกำลัง work นะคะ เพราะว่าไอ้ไก่เจี๊ยบที่เลี้ยงเป็นไก่สามสายคือเรามีเวลาดูแล มีเวลาทำวัคซีน แต่มันเป็นไก่ไก่ที่เพิ่งฟักมานะคะ มันก็จะมีความเสี่ยงตายง่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าคุณผู้ชมเนี่ยสะดวกแบบไหนเหมาะกับแบบไหนนะคะ ก็เลือกลงไก่แบบระยะนั้นนะคะ สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โรดไอซ์แลนด์เรดตัวนี้นะคะ จูนก็เตรียมที่จะ เพาะพันธุ์ไก่เองนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นพัฒนาการไก่ รู้ประวัติไก่นะคะ ก็จะได้รู้ แล้วก็จะได้เลี้ยงนะคะ ให้ ได้ผลผลิตตามที่เราต้องการนะคะ เพราะว่า รุ่นที่แล้วเนี่ยไม่ดีเลยนะคะ ไก่ไฮบริดก็คือถ้าหากว่าเรา เน้นในเรื่องของเศรษฐกิจ การค้าขายเราลงไฮบริดเนี่ยจะคุ้มกว่านะคะ เพราะว่ามันจะให้ปริมาณไข่ต่อปีเนี่ยเยอะกว่าแล้วก็ฟองใหญ่กว่า ให้ไข่ได้เร็วกว่าด้วยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ ก็เริ่มให้ไข่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวไก่โรสเนี่ยอาจจะเลี้ยงต่อมานาน ห้าถึงหก เดือนนะคะ จึงจะให้ไข่ แล้วก็จำนวนไข่ต่อปีเนี่ยจะน้อยกว่าไฮบริดนะคะ แต่ว่าถ้าเราเน้นในเรื่องของการเพาะขยายสายพันธุ์นะคะ ก็แนะนำเป็นไก่โรสเลยนะคะ เพราะว่าจะได้พันธุ์ลักษณะเดิมนะคะ ตัวนี้มันก็คือเป็น กึ่งไก่ไข่แล้วก็กึ่งไก่เนื้อ เป็นไก่ไข่กึ่งไก่เนื้อนะคะ เหมาะสำหรับการเพาะขยายสายพันธุ์ นะคะ ตัวนี้ Rhode Island Red นะคะ จูนก็หวังว่าประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่ที่จูนนำมาแชร์ให้คุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนำมาต่อยอดหรือว่า วงการเลี้ยงไก่ไข่ด้วยกันนะคะ ก็มีอะไรก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนแชร์กันนะคะ สอบถามกันได้นะคะ ก็สิ่งที่จูนทำคลิปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประสบการณ์ที่จูนได้เจอนะคะ แล้วก็เป็นพวกความรู้ต่างๆที่ได้มาจากการเลี้ยงไก่ตรงนี้นะคะ ก็สอบถามแชร์กันได้นะคะ หรือตรงไหนที่จูนไม่ complete ไม่สมบูรณ์นะคะ เอ๊ะแบบนี้มันไม่ใช่ พี่ว่าแบบนี้มันน่าจะดีกว่า มันมีวิธีการที่ดีกว่าแบบนี้ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้จูนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ